วันนี้มนพามาดูแหวนเลเซอร์ชื่อคู่รักกันค่ะ คู่นี้หนักวงละ1สลึงนะคะ ส่วนคู่นี้หนักวงละครึ่งสลึงนะคะ หรือว่าจะสั่งทำเป็นวงเดียวก็ได้นะคะ วงนี้หนักครึ่งสลึงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานสั่งของลูกค้าที่ปิดออมไปนะคะ ก่อนที่จะส่งงานนะคะมนเห็นสวยๆแบบนี้ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะทำนะคะ จะเป็นแหวนเรียบๆแบบนี้นะคะ เหลี่ยมลุ้งขนแมวแบบนี้นะคะ วงนี้หนักครึ่งสลึงนะคะ แล้วพอทำแล้วนะคะ วงนี้หนัก1สลึงนะคะ ก่อนที่จะเลเซอร์ชื่อนะคะ จะทำเป็นพื้นขัดทรายแบบนี้นะคะ เพื่อที่ให้เห็นตัวเขียนภาษาอังกฤษชัดๆนะคะ ส่วนด้านในก็เป็นวันที่ได้เลยนะคะ หรือว่าจะทำเหมือนแหวนครึ่งสลึงแบบนี้ก็ได้นะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นภาษาอังกฤษตัวเขียนเหมือนกันนะคะ ส่วนด้านในนะคะ เป็นภาษาไทยแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ จะเขียนแบบไหนบอกมนได้เลยนะคะ จะสั่งทำออนไลน์หรือว่าออมทองออนไลน์เป็นแหวนคู่แบบนี้ได้หมดเลยนะคะ ถ้าสนใจติดต่อมนในเพจร้าน หรือว่าทาง LINE แอดได้เลยค่ะ